ใน เนาะถึงเพิ่นสิบ่หังถึงเพิ่นสิบ่มีถึงเพิ่นสิทุกข์ถึงเพิ่นสิยากแต่ เพิ่นมีความสุขเด้อพี่น้องเนาะนี่แหละ ความสุขที่เงินคำซื้อบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกตืมเทื่อหนึ่งเนาะ ก็อันนี้ก็คือเป็นตอนแรงของมือทำอิฐเนาะที่ว่าเฮาได้เริ่มลงมือสร้างเฮือนให้กับนางเคินที่ว่าผัวเพิ่นหันเป็นบ้านะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อเช้านี่เท่าที่เฮาไปนี่ผัวเพิ่นนี่แบบเป็นแบบคนปกติแล้วเนาะอู่ล่มเว้าน้ำเฮาได้แบบคนปกติเลยกะสิเป็นบางช่วงนะพี่น้องเนาะสำหรับอาการของผัวเพิ่น ถ้าหากว่าช่วงที่อาการกำเริบก็คือดังที่เฮาได้ไป ถ่ายให้กับท่านผู้ชมเบิ่งตอนนั้นหั่นแหละเนาะใครที่ยังบ่ทันเห็นก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้เนาะ ก็เดี๋ยวเฮาไปอัปเดตเฮือนของนางเคินกันเนาะว่าตอนนี้นี่มันไปฮอดไสแล้วแม่นยังแดที่ว่ามันสำเร็จแล้วก็ยังเหลืออีกประมาณจักมือจักมือที่ว่าเฮือนหลังนี้จึงจะสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หั่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะไปกันเลย โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็มาฮอดที่บ้านเพียงคำเมืองเผาดมแขวงบ่อแก้วเป็นเทียพ้อยเนาะก็คือจุดที่ว่าเฮามาสร้างเฮือนให้กับอ่าครอบครัวของนางเคินเพิ่นเนาะเพิ่นก็เห็นเฮือนอยู่ไกลๆเพิ่นแหละเนาะตอนทำอิฐเนาะเฮาว่าสิตั้งอยู่เขตนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเอาไปเอามาแล้วเพิ่นว่าตัวนี้นี่มันทึกแดนเขาเจ้าว่าซั่นก็เลยว่าได้ย้ายไปไสทางหลังพุ่นเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะว่าตอนนี้นี่ไปฮอดไซแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่า นี่เนาะตอนนี้ก็คือเป็นเฮือนที่ว่า ทางในสร้างเพิ่นลงมือสร้างมื้อนี้เป็นมือทำอิฐเนาะ ทำอิฐก็อยู่พี่พี่แหละเนาะพี่น้องเนาะอ่าว่าสิสร้างใส่นี่แต่ว่าเอาไปเอามาก็คือดังที่บอกไปตะกี้ ทึกแดนเขาเจ้าก็เลยว่าได้ย้ายมาใส่ทางหลังพี่เนาะ ใน เนาะ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นหางมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ยังบ่ทันได้แล้วลายเพราะปานใดเทื่อเพราะว่าได้ย้ายบอนตลอดเด้ ก็อาจสิช้ากว่าปกติหน่อยหนึงเนาะนี่ ตอนนี้ก็นายช่างเพิ่นก็กำลังเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นเนาะนี่ก็ให้เบิ่งกันหลายๆมุมพี่น้อง เนาะก่อนที่สิพาไปเบิ่งมอๆพาไปเบิ่งไกลๆเนาะ อ่าเนาะ ก็ถือว่าแล้วหลายพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นเสาไม่ยังก็เอาลงเรียบร้อยฟังเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ใช้ไม้ อ่าไม้ไม้ไม้ตัวเนี้ยเนาะไม้เขาเอิ้นมาหยังคางแล้วก็ใช้ไม้อ่าตีโค้งหลังคา เรียบร้อยแล้วเออ <laughs> ไม้มันยังพุ่นแหละเบ้าดำก็บ่ฮู้เนาะ ก็กำลังเอาไม้ขึ้นกำลังเอา เหล็กมาจดเนาะ นี่ แล้วก็ส่วนทางลุมเนาะ ก็เป็นเสาฝังอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะนี่ ตอนนี้ก็ เนาะ ขุดดินแล้วก็ เอาเสาลงแล้วก็ดินถมเป็นเสาฝังอีกคือเก่าเนาะเสามีทั้งหมดอยู่สี่ต้นพี่น้อง ว่าเฮือนตัวนี้เป็นเฮือนขนาดสามคูณสามพี่น้องเนาะ นี่เสามีสี่ต้นแล้วก็เฮือนหลังนี้เนาะ พิเศษกว่าทุกๆหลังที่เราเคยเฮ็ดมาก็คือเฮาสิยกพื้นขึ้นน้อยหนึ่งเนาะ นี่ประมาณนี้ล่ะ ยกพื้นขึ้นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะพี่น้องเนาะ สิบ่เป็นเฮือนสู้ดินแบบทุกๆหลังที่เฮาเคยเฮ็ดมาเนาะพี่น้อง นี่
ยักษ์เจ๊งอะไรนะ
เนาะอันนี้ก็คือเป็นพื้นที่ว่าเฮายกขึ้นมาหลังจากที่ว่าแล้วจุดนี้เรียบร้อยหมดแล้วก็สิเอาไม้ขางมากาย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 นี่แล้วก็ใส่เป็นฟากเนาะพื้นฟากพี่น้อง ถ้าหากว่าสิเอาพื้นแป้นกับงบของเฮานี่ก็เพิ่มไปอีกเนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่าเอาพื้นฟาก แบบที่เฮาเคยเฮ็ดมาเนาะ นี่ นะ ไม้เสานี่ก็สีต้นแต่ละต้นก็โอ้พี่น้องเหลี่ยมบักใหญ่ๆเนาะ นี่ นี่ อันนี้ก็งามอันนี้ก็ยักคดหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้นี่ซื้อๆแล้วก็ตัวนี้พี่น้อง ใหญ่ๆเนาะสำหรับเสานี่ เนาะ นี่ กะในสร้างเพิ่นก็กำลังเฮ็ดเวียกไปเนาะ กะสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับมือทำอิฐของการมาสร้างเฮือนเนาะนี่ กำลังใส่ไม้โครงหลังคาแล้วก็ประมาณมืออื่นเนาะน่าจะได้ใส่ไม้ขาวแล้วก็เริ่มมุงได้ เนาะ นี่
เล็กดักเนี่ยพี่ผมมีโต๊ะยักษ์กัน
เนาะ ตัวนี้ก็คือเป็นเฮือนเก่าของเพิ่นเนาะพี่น้องสองหลัง ตัวนี้เป็นเฮือนครัวแล้วก็ตัวนี้เป็นเฮือนใหญ่เนาะก็สังเกตเห็นเลยท่านผู้ชม เพหมดแล้วเนาะ นี่ เพหมดละมันฝามันยังก็ออกหมดละเนาะนี่เฮือนใหญ่ก็เส้นเดียวกันพี่น้อง
คนมีเงินสามลังมันให้
นี่
กันนี่มาก้างจำจำก้อนแน่กันนี่มาก้างจำก้อนน้ำ
เนาะ ลุหมดแล้วพี่น้องฝาเฮือนเก่าของเพิ่นนะนี่ เนาะ นี่ เนาะก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่สภาพเพื่อน ก็คือลุหมดแล้วแหละนี่
เอ๊
นะอันนี้ก็คือเฮือนของเพิ่นเฮือนเก่าของเพิ่นพี่น้อง อ่า นี่เนาะเฮือนใหม่ก็สิอยู่ทางพุ่นอยู่ทางพี่ก็อาจสิบ่ค่อยเห็นดีพอปานใดนะพี่น้องเนาะ แต่ก็พอเห็นอยู่ ตอนนี้เขาก็มาอยู่กับอ่าครอบครัวของไอ้เฟื่องกับอังเคิลเนาะ
อืม
เออสบายเลอะเด้
อีกคืน
สบายสบายดี
เออสบายดีเนาะ
แบบนี้
สบายดี
เออกำลังสิพากันไปหยัง
ไปตักน้ำ
ไปตักน้ำ
อืมไปจากนั้น
ตักอยู่ไส
ตักอยู่น้ำบ่ออยู่ น้ำบ่อตะคืออยู่อยู่เหนือ
อ๋อเนาะ
อยู่เหนือ
ไปตักอยู่น้ำบ่อเพิ่นว่าเดี๋ยวเฮาสิลองนำเพิ่นไปนะทางผู้ชมเนาะ
อ่า
อืมไปเลยเดี๋ยวสิลองนำไปถ่ายเพิ่น
นะ อืม
นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเฮาลองนำเพิ่นไปเบิ่งเนาะว่าบ่อนตักน้ำบ่อนใส่น้ำของเพิ่นนี่
อ่า
อยู่ไสเนาะนี่
อยู่นี่นะ
สิใส่น้ำสินั่นแต่ละมื้อก็แบบนี้เนาะนี่
ครับ
อืม ครัวเพิ่นก็ขาบ่ยักดีนะพี่น้องเนาะ นี่ นี่นะพี่น้องเนาะ เวลาไปใส่เพิ่นก็สิไปนำกันแบบนี้นำกลกันไปต้อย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 ตั้งแต่ตอนนั้นตอนที่ ข้าพเจ้าเห็นเพิ่นไปเลาะใส่น้ำมันกับขีดให้กับชาวบ้านเพิ่นน่ะ นะก็ไปนำกันแบบนี้แหละพี่น้องนี่ ผัวเพิ่นก็ขาบ่ค่อยดีเนาะพี่น้องเนาะ อ่า อยู่ไกลบ่บ่อนตักน้ำนี่ เพิ่นซี้ไว้พุ่นเนาะพี่น้องก็ยังบ่ฮู้ว่าอยู่ไกลหรืออยู่มอซำใด ถามเมียเด้อโอ้
ตักน้ำ
หมอสิฮอดแล้ว
เออก็
มันแม่นน้ำมันยังน้ำบ่อหรือว่าน้ำลิ้น เป็นน้ำบ่อ โอ้ใส่น้ำบ่อเนาะพี่น้องเนาะ นะ อุปกรณ์ใส่น้ำของเพิ่นก็มีกระตุกอันนึงเนาะแล้วก็ตุกน้อยตุกเป๊ปซี่ตุกโค้กอะเนาะอันนึงแล้วก็เป็นหม้อกาหั่นอันนึงเนาะพี่น้องเนาะ
อย่าค่อยไปเอาแต่ไหน
นะ ตอนนี้ก็คือเป็นบ่อนใส่น้ำของ ชาวบ้านเขตนี้เนาะ มีจักหลังคาเฮือนมาใส่น้ำนำกันนี่
หลายหลังคา
น่ะ
สะ ลายหลังคาโอ้
หลายหลังคา
เจ้า
คือเขตนี่มันใส่น้ำกันหมด
เออ น้ำ ของ บอนตักน้ำมันนี่หมด
อ่าบอนใส่น้ำส่วนรวมเนาะ
อืมใช้น้ำ
ย้ำคุดนี่ก็เป็นคุดช่วยกัน
ขุด
ยามขุดมันเจ้าของมันขุดผู้เดียว
อืม
โอ้เจ้าของมันคุด
เออ
เจ้าของขุดดี
เลยว่ามันทรายมันขาดเขาอะเก็บ
อ่า
เงินนำเฮา
อ่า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 
ครอบครัวหนึ่งละสองพันกีบ
อ๋อ
เนี่ยอ่ะ
เนาะอันนี้ก็คือเป็นบอนใส่น้ำของเพิ่นนะท่านผู้ชมเนาะ
เออ
อืม
แต่ยักษ์ตักอัดใจยักษ์
นี่
ไปดูท่าก้าวจุ
ชาวบ้านเพิ่นก็สิพากันมาใส่น้ำอยู่เขตนี้เนาะ
เขาใช้น้ำเก็ดนี่
ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กน้อยเนาะ
อืม
อืม เอ็น้องนี่ก็น้อยๆจ้ะ
อ้าวมือแม่นขนาดเนาะ
อืม
บ่มีตกนะพี่น้องเนาะ
<laughs>
โอ้สุดยอด
ขอบใจ
นี่เนาะ ก็ดึงเอาแบบนี้พี่น้องใส่มักล็อกแล้วก็ย้อนอันนั้นลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมา
อืม อืมดึง
น้ำกินก็อันนี้น้ำใส่ก็อันนี้เนาะ
อืม
แม่นน่ะ
แม่น น้ำใส่น้ำกิน ก็ตัวนี้
ใส่ขนาดนั้นท่านผู้ชม
อืมน้ำ
จับ
น้ำกิน
อมปลาป่าอยู่ดูใส่
หัวตัด
อมปลาตัด
อืม
ตัดไม่เก็บสนามเก็บไปวันกาว
เก็บยำได้บ่ใช่เขาตัดไว้ใช่ สิบเก้าจากนี้อัน
เออ
อมปลาป่า
ไปอยู่ใส่แบบใส่น้ำปิ้งสิ
อิ่ ม ชื่อไอ้ชื่อ
ใส่
ลาทอด อ่ากินหน่อย
นะท่านผู้ชมก็เวลาสิตักน้ำตักนั่นก็คือต้องให้ชาวบ้านเขตที่ว่าอยู่ไกลๆนี่เป็นคนตักให้เนาะพี่น้องเนาะ
ไม่เป็นลางโปร
สามอัน โอ้โห
จ้า
อืม อืมขอบใจ
เรียบร้อยนะ แต่ชาวบ้านเขตนี้เพิ่นก็มีน้ำใจนะพี่น้องนะคือแบบตักน้ำตักนั่นให้กับอ่า
บาย
ครอบครัวของนางเคินเพิ่นทั้งสองผัวเมียเนาะ อืม แล้วก็ตักน้ำแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนี้เนาะคนไป
อืม
ผัวก็ไปก่อนเมียก็นำหลัง ย่างนำก้นกันไปต้อยต้อยแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม มาป้ากับก็บอกมือนี่เครื่องนี่ เพื่อง บอกมันอาป้ากาเป
มวย
มวย
นักเว้ย
จ้า
<laughs> โอ้ก็อยากลำบากนะพี่น้องเนาะเบิ่งเพิ่นยางนี่ก็ ขาเพิ่นบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะขนน้ำนี่ก็ยากลำบากหน่อยนึง
ก็จะมันอาป้าน่ะอายะตักมวยจับมันอาป้า
มวย ถ้าเฮานี่เสีย
อ่า
ตอนยังยังน้อย
โอ้เป็นตั้งแต่ตอนยังน้อย
อืม เสียแต่น้อยขึ้น จนจนใหญ่
อ๋อ นะท่านผู้ชมเนาะกะขาเพิ่นบ่ค่อยดีก็คือดังที่เราเห็นตะกี้แหละ เวลาขนนำคนนั่นนี่ก็ลำบากเนาะ
อืมไปใส่ก็
อืม
ไปจากนี้นะ
อืม
<laughs> ก็ถือว่าโชคดีเนาะที่ว่าทั้งผัวทั้งเมียหักแพงกันดีพี่น้อง แบบไปใส่กับไปนำกันพากันไปนำกลกันไปต้อยต้อยแบบตะกี้แหละ
อืม
กูรังอื้อคนกี้อื้อ
แท้โอ้
อืม
ตั้งตาแนะเพื่อนตั้งตาน้อย
<laughs> เพิ่นว่าผู้นี้นี่ฮักแท้นะท่านผู้ชมตั้งแต่น้อยจำใหญ่นี่
อืม แท้
สุดยอดนะพี่น้องเนาะนี่ นี่ เมียเพิ่นก็เพียงแอวเพิ่นซื่อๆเนาะ
อืม
อ่าแต่ก็ ฮักแพงกันอยู่นำกันมาได้จักปีแล้ว
ได้ประมาณสักสามสามสิบสามสิบปลายอยู่
อยู่นำกันมาได้สามสิบปลายปีแล้ว
อืม
ป้าโธ่ สุดยอด
เนี่ย
เพิ่นฮักกันอยู่นำกันมาได้สามสิบปลายปีแล้วเพิ่นว่า
อะไรอ้วน
อันนี้เฮาก็บ่ฮู้นะว่าแม่นแท้หรือว่าอันนั้นซ้ำใดเนาะ
ตานี่
อืม
ฮอดเด้สามสิบปลายปี
ไม่อ้วนไม่
อายุปานนั้นอายุโอ้นั่นอีนี่ก็จะมา ประมาณ สามสามสิบปลายแหละ
โอ้มันอายุเจ้า
อายุเฮาแตกต่างว่าอายุเฮา
โอ้ อายุเจ้าเท่าใด
อายุเฮาประมาณ สามสิบแปดสามสิบเก้า
โอ้สามสิบแปดสามสิบเก้าว่าแบบเจ้าสองคนอยู่นำกันมาน่ะได้จักปีแล้ว
ได้หลายปีอยู่
หลายปีแล้ว จื้อบ่ประมาณจักปี บ่จื้อเนาะจื้อแต่ว่าหลายปีเนาะ
ปลา
เออหลายปี
เออ
ปลา
เออ
นะ
ปลาที่เพิ่น
ลองยิ้มดอบ ยิ้มแอ
อืม
<laughs> เอ้ยเลียรัก <laughs> นะท่านผู้ชมเนาะก็สิประมาณนั้นเนาะสำหรับเรื่องราวของชีวิตคู่ของไอ้คำเฟืองกับ
อืม
เอื้อยเนาะ
เออ
เออเอิ้นเอื้อยเอ้ยเคินเนาะพี่น้องเนาะ
ไอ้คืน
อ่าก็สิประมาณนี้เนาะ
ไอ้คืนเพื่อง
อ่า ลองเว้าแบบที่กี่ลองเว้ามันยังล่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยขึ้นไอ้ไอ้ไอ้เพื่อง
ไอ้เพื่อง
เจ้า
ลองลองแฮนไอ้เพื่องดอก
อาเพื่อง
<laughs> ลองลอง
อืม บ่
จังแม่นมีความสุขนะพี่น้องเนาะข้าพเจ้ายิ้มข้าพเจ้าหัวจนน้ำตาสิออกพี่น้อง เห็นเพิ่นสองคนฮักกันดีแล้วก็มีความสุขนะพี่น้องเนาะ <laughs> ลองลองเฮ็ดไอ้เพื่องเนาะ
กำเพื่อง
ไอ้เพื่อง
ไอ้คำเพื่อง อืม
เฮ็ดเด้
กับเพื่อง
เนาะก็สิประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะขอให้ฮักกันไปโดนๆเด้อ
อ้าว หอมแก้มกันได้แม่
นะพี่น้อง
ไอ้ขึ้น
โอเคนะท่านผู้ชมตัวนั้นก็คือเป็นเรื่องเล่าวของชีวิตครูของทางอ้ายคำเฟืองแล้วก็เอ้ยเคินเพิ่นเนาะกะสิประมาณนั้นนะท่านผู้ชมข้าพเจ้าก็บ่ฮู้สิหาคำใดมาบรรยายก็คือดังที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปที่กี้เนาะถึงเพิ่นสิบ่หังถึงเพิ่นสิบ่มีถึงเพิ่นสิทุกข์ถึงเพิ่นสิยากแต่ เพิ่นมีความสุขเด้อพี่น้องเนาะนี่แหละ ความสุขที่เงินคำซื้อบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะการสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอโจกขอลากันเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดนั้นก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันคือเก่าสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดีนะพี่น้องเนาะ อ่าบ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่างงี้
บ๊ายบาย
<laughs>